สภาพน้ำในลำน้ำชีเขตอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับก็ยังคงต้องเฝ้าระวัง จากการตระเวนดูสภาพน้ำชีในเขตอำเภอเมืองขอนแก่นที่บ้านกุดกว้างหมู่ที่สี่หมู่ที่สิบเจ็ดเทศบาลตำบลเมืองเก่าพบว่าน้ำในลำน้ำชีที่ไหลมาจากพื้นที่อำเภอมัญจาคีรีและแก่งละว้าบริเวณฝายชะลอน้ำ
หมานปลาสูตรมันหมานพี่น้องครับปลาสูตรมันหมานปลายังครับผม
เริ่มมีปริมาณเพิ่มขึ้น
ปลากระสูบครับ
ปลากระสูตรนะครับเนาะ โอ้ อันนี้มันอย่างนอครับนี่ หอยจูบเนาะ แหที่ก็ได้ปลาเพราะได้โอ้บักสองบกไปได้ปลาน้อยนี่ ได้บ่เนาะอีพอกู
ขณะที่เทศบาลตำบลเมืองเก่าเองก็เตรียมที่จะบรรจุกระสอบทรายเพื่อป้องกันน้ำท่วม เนื่องจากว่าปีที่ผ่านมาบริเวณพื้นที่หมู่บ้านถาวรกับบ้านนนตุนเทศบาลตำบลเมืองเก่าประสบกับปัญหาน้ำท่วม ขณะเดียวกันนะครับ สภาพน้ำชี บริเวณสะพานท่าราชชัยศรีบ้านดอนบมหมู่ที่สิบสาม เทศบาลตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่น น้ำชีก็ยังคงต่ำกว่าตลิ่งอยู่ประมาณสองเมตรเศษๆซึ่งทางสำนักงานชลประทานที่หก ก็ได้ติดธงเหลือง เพื่อเฝ้าระวังระดับน้ำในลำน้ำชี ก่อนที่มวลน้ำชีเหล่านี้นะครับจะไหลลงเข้าสู่พื้นที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามซึ่งขณะนี้ที่ประตูระบายน้ำโครงการระบายน้ำห้วยพระคือหรือห้วยดีแปดนะครับก็ยังคงมีการเดินเครื่องสูบน้ำอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาสภาพน้ำในลำน้ำชีให้อยู่ในเกณฑ์ควบคุมได้ไม่ให้เกินหนึ่งเมตรสี่สิบเจ็ดเซนติเมตรครับ